นะครับผม อ่ะ แน่นอนแล้วว่า จะมีอารมณ์กังวลบ้างห่วงบ้าง เอาเป็นอารมณ์ที่ ขี้กังวล ช่วงนี้กังวล อะไรๆก็ดีหมดแหละ แต่กังวล กังวลไม่รู้กังวลเรื่องอะไรนะครับผม ลองดู กังวลเรื่องการบริการเรื่องงานของเรา กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง คือกังวลหมดเลยกลัวงานไม่มี กลัวงานไม่สมบูรณ์ กลัวงานไม่ถูกอกถูกใจ กลัวงานไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็จะพานไปว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบไปอยู่น่ะ คือข้างหลังน่ะ หลังบ้านน่ะ ครอบครัวคนทางหลังน่ะ มันจะอยู่กันยังไงอะไรประมาณนี้ คือการคิดนะ อันนี้คือความคิดนะครับผม กังวล ความกังวลคือความคิด คิดไปโน่น คิดไปนี่ กลัวว่าจะไม่พอ กลัวว่าจะไม่สบาย กลัวไว้ก่อนว่า กลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น เราเป็นคนแบบ เขาเรียกว่า น่าจะเป็นนักวางแผนอะ คาดการณ์อย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องกังวลหรอก จริงๆนะ ไพ่บอกว่า กลัว เรากลัวไว้ก่อน แต่ในทางกลับกัน ไม่รู้ว่าท่านทำเป็นเคล็ดหรือเปล่าเนาะ มันดีหมดเลย งานก็ดี เงินก็ดี เงินน่ะมันพอกินพอใช้อยู่แล้วเพียง แต่ว่าท่านกลัวว่าจะไม่พอสำหรับกรณีนั้นกรณีนี้ เป็นซะอย่างนั้นอีก เห็นไหม ความคิดเราอ่ะมันจับไม่ได้ แต่มันไหลลื่นเร็วเร็วไหลลื่นง่ายง่าย มันเก่งเก่งนะ เห็นไหมครับ ความคิดของเราอ่ะ สมมติเรามีเงินอยู่10บาท จะไปซื้อของในเซเว่น เรามีเงิน10บาท ซึ่งของนั้นน่ะ ไม่กี่บาทหรอก 5บาท อ่ะ สมมติว่า5บาท ท่านก็กลัวอีกว่า กลัวมันจะไม่พอ กลัวมันจะไม่มี ไม่เหลือ กลัวว่าจะอย่างนั้น กลัวว่าจะอย่างนี้ พอไปซื้อมันแค่5บาท อะไรประมาณนี้ ความคิดเรามันไหลลื่น ความคิดเรามันเป็นอะไรที่ จับต้องไม่ได้ กำหนดไม่ได้ มันฟุ้งไปเรื่อยนะครับผม ท่านเองก็เป็นเหมือนกัน ช่วงสภาวะนี้คือสภาวะของ ความกังวล ความไหลลื่นทางความคิด คือใช้เอาความคิดนำนะครับผม เป็นภาวะที่เอาความคิดนำ ไหลลื่นกังวลไปก่อน พอไปถึงจุดสำคัญก็จะเปลี่ยนความคิดไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อย เป็นซะอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีปัญหาเลย ไม่ติดไม่ขัดเลยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ติดไม่ขัดเลย ทุก คิดไปเอง นำไปก่อนนะครับผม เป็นคนขี้กังวลนะฮะ ใช้คำพูดนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ ไม่ติดเลย นะฮะ ในความเป็นจริงคือสมบูรณ์ เรียบร้อย มีความสุข ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหา ครอบครัว สมบูรณ์ ไม่มีปัญหา ลูกหลานน่ารัก เพื่อนพี่น้องก็น่ารัก เนี่ยครับผมงานก็กำลังรุ่งงานก็กำลังดีเห็นไหมครับทุกอย่างรอบตัวเราดีหมดเพียงแต่ว่าเราเป็นคน จิตตกเอ๊ะใช้คำนี้ถูกไหมจิตตกหรือ กังวล แนะนำว่า อย่ากังวล อย่ากังวลอย่าคิดนำ ทุกข์ก็อยู่ที่ใจเรา สุขก็อยู่ที่ใจเราสภาวะของท่านก็คืออยู่ที่ใจของท่าน ทั้งนั้นนะครับผมอยู่ที่ใจของท่านล้วนๆนะครับผมเจ็บก็อยู่ที่ใจสุขก็อยู่ที่ใจอิ่มก็อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับผมเอาเป็นว่าราศีนี้เราจะจบกันที่ว่า ท่านเอาใจเป็นตัวตั้งก่อนเอาจิตเอาสมาธิเป็นตัวตั้งแล้วให้นำไปสู่ทางของ ความเจริญก้าวหน้าสู่ใจไปสู่เรื่องของความสุขใจเข้าไปสู่ในเรื่องของความอิ่มเอม ชนะเลิศชนะ ทั้งมันทั้งหมดทั้งปวง ให้คิดไปในทางแบบนี้ดีกว่าเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีแรงผลักดันที่จะไปต่อแบบมีความสุขแล้วก็ลดเขาเรียกว่า ทุกอกทุกใจสุขภาพจิตสุขภาพกายจะได้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ